เส้นทางธรรมชาติที่เขาแบนะ จังหวัดตรัง พาผมเข้าสู่มิติใหม่ของการเดินทาง ที่นี่ไม่ใช่แค่ภูเขา ไม่ใช่แค่สะพานสูงชัน แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ทำให้ผมรู้ว่า ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหมาย สะพานที่ทอดตัวขึ้นไป เหมือนบันไดสวรรค์ ช่างท้าทายทั้งใจและกาย แต่ในความสูงชันนั้น ผมกลับพบความสงบที่ธรรมชาติสอนให้ยอมรับทุกสิ่งตามความเป็นจริง ระหว่างที่ข้ามสะพาน เสียงลมที่พัดผ่าน และภาพทิวทัศน์รอบตัว ทำให้ผมเข้าใจว่าการเดินทางไม่ได้วัดกันที่ความเร็ว แต่วัดกันที่ความอดทน ใจของผมยังคงกระตือรือร้นอยากไปต่อ แต่ร่างกายกลับเริ่มส่งสัญญาณให้หยุดพัก มันทำให้ผมเข้าใจคำว่า ใจมันไหว แต่กายไม่ตอบรับ อย่างลึกซึ้งในแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน สุดท้ายแล้ว การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ให้แค่ความเหนื่อยล้า แต่ให้บทเรียนชีวิตที่เราต้องรู้จักสมดุลระหว่างความฝันและข้อจำกัด ความสูงชันของสะพานอาจทำให้กายเราท้อ แต่ใจที่ยังมุ่งมั่นคือพลังสำคัญที่ช่วยพาเราผ่านทุกเส้นทาง และเมื่อถึงจุดสูงสุดของสะพาน ผมพบว่าความงดงามของธรรมชาติไม่เพียงแค่เติมเต็มสายตา แต่ยังเติมเต็มหัวใจด้วยความสุขที่แท้จริง